สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องแลนแลนพาเที่ยวก็พาทุกคนมาอยู่ที่
ราชาประสาท
ตลาดต้นไม้ วัดพระเงิน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรีนะคะ
ต้นนี้ชื่ออะไรคะ
ตัวนั้นม่วงจรัสธงค่ะ
ต้นเท่าไหร่คะ
ถ้า ต้นลูกเขาอยู่ที่600ค่ะ
แล้วต้นแม่เหรอ
ต้นแม่ไม่ได้ขาย <laughs> เอาแค่ไม่ให้ดูว่า
อ๋อ เอามาโชว์
ใช่ค่ะเวลาเขากัดสีเต็มที่แล้วสีเขาจะได้อย่างเงี้ย
อ๋อโอเคค่ะ
แต่เนี่ยนี่ค่ะ ลูกเขาก็ออกมาเหมือนอีกหน่อหนึ่ง
อืม นี่นะที่แยกมาตรงนี้นะคะ
ใช่ค่ะอันนี้คือลูกเขาหมดเลย
โหสวยมากเลยอ่ะ
แต่ตัวเนี้ยหมดไปแล้ว ไอ้นั้นเบี้ยเศรษฐีค่ะ
อันนี้สวย
ตัวนี้ 300 ค่ะ
นี่สวยอ่ะ
ถ้าต้นเล็กก็จะเป็นอยู่ที่100ค่ะ
สวยจังเลย สวยเนาะ
ค่ะสวย
600อ๋อ นี่เหรอคะ
ใช่
รวยล้นฟ้าใช่ไหมคะ
ใช่ ตัวนี้
อุ้ย
ตัวนี้แดงเยอะ
พอ อุ้ยพอเขาโตเต็มที่สวยมากเลยนะพี่
สวยนี่หลอดมันก็ออก
อ๋อ
เนี่ย
อันนี้มาโชว์หรือขายคะเนี่ย
ขาย
อ๋อต้นนี้ก็ขายหนูนึกว่าขายแต่ต้นเล็ก ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
4,000 4,000เอง
4,000
อันนี้บอก
แล้วต้นเล็กพี่ขายอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ตัวเล็กอยู่700
อันนี้เขาเรียกอะไรคะ
บอกเงิน
อันนี้บ่อเงิน บ่อเงินกับสหเดชะทำไมเหมือนกันนะพี่
ตอนนี้อยู่ 1,200 ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเหรอ
จะคล้ายกับไอ้
นี่บ่อเงิน
หงสุวรรณ จะคล้ายกับหงสุวรรณ
ต้นเนี้ยนะคะอ๋อ
ใช่
บ่อเงินจะคล้ายกันแต่หงสุวรรณเขาจะใบจะเรียวกว่าหน่อย
เขาจะมี ใบเรียวและมีจุด
นี่
มีสะเก็ด
ต้นนี้พี่ขายเท่าไหร่อ่ะ
ตัวนี้1,200ครับ
ต้นนี้1,200ชายชนก็สวย
อันนี้อาจารย์ชน
ชายชน แต่ชายชนราคาเขาคงที่คงวานะคะ ราคาเขาไม่ลดเลย <laughs> ไอ้ใครจะเป็นยังไงไม่รู้ แต่ชายชนราคานี่สุดยอดอ่ะ
อันนี้ครับ เขาไม่ให้ใครนะ ใครเขาคนเดียว
ค่ะ แต่เขาสวยจริงๆนะ แล้วใบเขาก็ไม่เหมือนคนอื่นเนาะ แบบ คือไม่สามารถไปเหมือนใครได้อ่ะ
มันไม่เหมือนพวกนางไหมกับ พระนคร
ค่ะใช่ค่ะ แต่ชายชนเนี่ยเขาจะเหมือนของเขาคนเดียวเลยอ่ะ สวย
เนี่ย พระนคร
หนูขออนุญาตเข้าไปถ่ายนะพี่
คล้ายๆกับนางไหม ได้
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะ
อันนี้ก็พวกซันโตโซมา
เนี่ยนะ
ตัวนี้
อันนี้เขาเรียกเสน่ห์จันทร์อะไรคะ
จันแดงครับ
นี่จันแดง
ตอนนี้จะต้นอยู่ที่
ในบรรดาตระกูลจันทร์นี่จันทร์ไหนราคาแรงสุดคะ
ประกายดาว ประกายดาวจันสำริด
จันทร์ประกายดาวจะ
จันเงิน
โอเค
ตัวนี้จันดำ ตัวนี้จันหน้า ตัวนี้จันดำ
โอ้ยแยกแทบไม่ออกเลยนะพี่คือ
เนี่ย ชายชน
โอ้เยอะเลยอะ อย่างนี้พี่ขายกระถางเท่าไหร่คะ
ตอนนี้อยู่ประมาณ 4,000
นี่4,000และกระถางเล็กแล้วคะ
ทางเล็กอยู่ 2,000
ถางเล็ก2,000
2,000 2,500
อ๋อ
แหละเอา2,000 บอกเขา
ใครบอก 2,000
เนี่ย
นี่คือพระนครใช่
3,500
จะเอาก็ 3,000นั่นแหละ
ไหมพี่
เออ
พระนครใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทีนี้จะเอาก็แพงมากเดี๋ยวเขาจะว่าเอา
อุ้ยสีสวยจัง
โอ้ย นี่นะซื้อกับป้านะเขาบอกว่างั้นลุงไม่ไปเก็บไว้ตรงนั้นหรอก โอ้
อุ้ยบี สดสีสดมากเลยอ่ะสีสวยมากเลย
นี่ไงพระนครพี่เนี่ยตอละ4,000
เนี่ย เนี่ยก็ขาย4,000 5,000ได้
4,000
จริงนั่นเพชรเจ็ดสี
ไปวาง ปุ๊บเนี่ยถ้าไม่ไปนะ มาคืนนะ
อุ้ยสวยจังเลยดูดิ
สวยนะแล้วเป็นไม้กอด้วยแข็งแรงมีหน่อแล้วด้วยข้างล่างก็มีหน่อแล้วมันแข็งแรงแล้วมันเริ่ม
อืม
แต่อยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้นะโตขึ้นมาไม่เป็นไร
เขากัดจน บางหมดเลยนะพี่กัดสีแบบ
ไม่ มันเป็นมันเองพี่ไม่ได้ทำอะไรมันเป็นมันเอง
เออ <laughs> นั่นน่ะเหมือนเราไปทำอะไรให้เขาอ่ะ
เปล่าเปล่า
คือโอ้สวยมากเลย
มันพอๆกับนางไหมอ่ะ
อืม
ถ้านางไหมใบมันจะแหลม
จ้ะ
อันนี้ พระนครใบมันจะกลม
แต่เขาคล้ายๆกันนะ
กลมแต่หนา
เออ
นางไหมมันจะแหลม
โอ้สวย สวยมากเลย
อันนี้เจ้าหญิงทอฝันเนี่ย
ไหนคะ
เขาโดนตู้
อ๋อนี่ นึกว่าพันธุ์เดียวกันกับข้างหน้าไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ทอฝัน
อันนี้ทอฝัน อันนี้ขายราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
2,000กับ3,000
อืม กอใหญ่กอเล็ก
แล้วอันนั้นเหมือนสีมหาโพธิ์
นี่นะคะ สีมหาโพธิ์
ไอ้อะไรนะเดี๋ยว ไอ้จันขาว
ไหนนะ
อืม
แมว
กำลังมาแรงนะพี่เนาะ
ใช่ ไอ้นี่ยังไม่เหมือนด่างเหลืองหูช้าง
อืม
ส้มจี๊ดก็มีส้มจี๊ดสวย
โอ้ยดูสี ใบนี้สิ
ต้นพีชก็สวยหลิวช่อทองนั่นก็สวยงามไม้แดงข้างหลังเนี่ย
เออแล้วทำไมไม่เอาไปโชว์เนี่ยสวยจังเลยอ่ะ
ข้างหน้าเขาข้างหน้าเขาไม่ให้เอาไปโชว์มากเพราะว่ามัน้ที่มันจำกัดนะพี่
โอ อืม
เพราะว่าที่มันจำกัดเขาไม่ให้เอาไปโชว์ข้างหน้ามาก
ต้นนี้ขายอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ขายอยู่ที่1,500
โอ้ก็ไม่แพงเนาะ
สามต้นโดยซ้ำนั่นน่ะเห็นไหมนะ
อืมซื้อไปคุ้มเลยเนาะ
แล้วแต่ไงแบบทุก เราว่าแพงแล้วนะบางทีอ่ะแต่บางทีอ่ะ
นี่ชื่อร้านอะไรคะพี่
ร้านเต้ยตูนร้านป้าพรวัดพระเงินป้าพรน้องกีวี
ร้าน โอเคโอเค อ๋อค่ะค่ะ
เนี่ยอันนี้บอลไทยนะเนี่ยมีหัวเนี่ยกระดาษ
อ่า ขอบคุณมากนะคะพี่
จ้าไม่เป็นไรพี่ขอบคุณ เหงา
แต่ชายชนที่นี่ถูก ถูกค่ะเดี๋ยวลดได้อีก2,000เดี๋ยวลดได้อีก
ส่ง ส่งเพราะว่าเขาจะไม่ให้เขาจะไม่ให้
ไหนเนี่ยเหรอ ไหน ดูดงบอลร้านนี้ อุ๊ยทำไม กัดสวยจังเลยอ่ะ ยังกับใครเอาสีมาแต้มแต้มเนาะ สวยอ่ะ แล้วต้นนี้ล่ะคะต้นเนี้ย
ต้นนี้สาวแม่กลอง
สาวแม่กลอง
ค่ะ
อืม คือตรงนี้เราไม่ได้ขายใช่ไหมคะโชว์
ขายค่ะ
ขายเป็นบางต้น อืม โหชายชน สุดยอดเลยชายชนกระถางนี้
ไม้หัวทุกต้นเลยไม้ไทย
บอลจีนมาตีตลาดเราเนาะแต่ว่าสวยสวยสู้
สู้ของเราไม่ได้จ้ะ
ไม่ได้เนาะ อืม
วันจีนเดือนสองเดือนก็ยุบ
อืม
บอนไทยเรายิ่งสีสด
จันโกเมนต้นละ1,000ค่ะ สวยสวย โกเมน ร้านนี้สวยๆทั้งนั้นเลย แต่ราคาก็แรงอยู่นะ นั่งใหม่ 3,500
วันนี้เราพาเพื่อนๆมาอยู่ที่ตลาดต้นไม้วัดพระเงิน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรีนะคะ
ลูกไม้900
ร้านนี้อยู่ซอย3เดินเข้ามาซอย3อยู่ขวามือ จะมีบอนหายากอยู่เยอะมากเลยค่ะ เจ้าของฟาร์มมาขายเอง มีบอนหลากหลายสายพันธุ์ ราคาก็ค่อนข้างจะแรง แต่ก็สวยมาก เพื่อนๆท่านใดอยากซื้อเก็บ เชิญแวะได้เลยนะคะ วันนี้เรามาวันธรรมดา ก็เห็นมีบอนอยู่หลายร้านเลยค่ะ
คริสต์มาสสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาอยู่ที่ตลาดพระเงินนะคะ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่แวะเข้ามาชม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ติดตามดูว่าคลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหน ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
อืม เอามาทุกวัน เมื่อวานเอามาก็หมดวันนี้เอามาก็หมด
แต่สวยเพราะมันต้นเล็กแล้วมันกัดสีแบบมันสวยเลย
มันใช่มันไทย มันไทยค่ะ ที่นี่เล่นไทย